ขับรถไปจอดในที่จอดรถ โดนรถอีกคันหนึ่งมาจอดขวาง แถมใส่เบรกมืออีก ขับออกไปไม่ได้ เที่ยวไปตามหาเจ้าของรถคันที่ขวางก็ไม่พบ เสียเวลาไปค่อนวัน กว่าจะมาขยับรถให้ ก็เลยโมโห ด่าทอไอ้คนขับรถขวาง ไอ้คนขับรถขวางพอถูกด่ามากๆทนไม่ไหว ก็เลยด่า กันไปด่ากันมาที่สุดยิ่งโมโหกันใหญ่ก็ฟาดปากกันหัวล้างข้างแตกไอ้คนเอารถมาบังตัวใหญ่กว่า คนถูกจอด บัง สู้ไม่ได้ฟันหักหัวแตก โมโห คนถูกจอดบังก็เลยไปแจ้งความ ฐาน จอดรถบังเป็นการหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นข้อหาที่1ข้อหาที่2ข่มขืนใจผู้อื่นให้ขับรถไปไม่ได้ ข้อหาที่3ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า ด้วยการไปด่า ข้อหาที่4ทำร้ายร่างกาย ตำรวจจะทำยังไง ตอบแบบนักกฎหมาย ไม่เอาตอบแบบชาวบ้าน ข้อหา ข่มขืนใจผู้อื่นตามมาตรา309ก่อน ข้อหาเนี้ย จะผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น จะต้องทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายจึงจะผิด ฉะนั้นไอ้การเอารถไปจอดขวางไม่ให้เขาออกมาได้ ไม่ได้ทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตราย ไม่ผิด ข้อหาอื่น ต่อมาก็คือหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นตามมาตรา310จอดรถขวางไปไหนไม่ได้ไม่ถือว่าทำให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายตามกฎหมาย เพราะยังไปไหนมาไหนได้เช่นนั่งแท็กซี่ก็ได้นั่งรถเมล์ก็ได้ไอ้เรื่องหน่วงเหนี่ยวกักขังต้องได้ความว่า ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยเช่นโดนขังไปในห้องอะไรเงี้ย อีกข้อหาหนึ่งข้อหาดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าตามมาตรา393การที่ด่ากันไปด่ากันมา ด่าสู้เขาไม่ได้ก็มาแจ้งความ ไอ้อย่างเงี้ย ไม่ผิดเช่นกันเพราะเป็นการสมัครใจเข้าด่าทอกันเองกฎหมายไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย อีกข้อหานึงก็เหมือนกันข้อหาทำร้ายร่างกายโดนต่อยจนฟันหักหัวแตก แต่ตัวก็ไปต่อยเขาเหมือนกัน ถือว่าสมัครใจเข้าวิวาทต่อสู้กันกฎหมายไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย ฉะนั้นที่ไปแจ้งความเขา ไม่ผิดอะไรเลย